เฮงรวยๆนะครับ วันนี้นี่ครับอุ่นไว้ได้แค่นี้ ก็ ข้าวตั้งแต่เมื่อวาน ไม่รู้จะทำอะไรกิน ก็มีแต่แบบนี้นะครับกินตามประสานะ กินเพื่ออยู่นะครับไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะ คือ อาหารบ้านๆนะครับ ข้าวอุ่นมาเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ กับข้าวก็ง่ายๆนะครับ นับตามนี้เลยนะครับ พริกมีกี่เม็ดก็จะได้กินประมาณนั้น นี่คือชีวิตของ มหาเฮงรวยๆนะครับ อาหารอร่อยฮะ มี พริกอยู่ หกเม็ดก็ จะได้กินหกคำนะ มากินด้วยกันนะครับ ก็เนี่ย ง่ายๆฮะอาหาร เนี่ย ก็กินตามภาษานะครับคุณผู้ชม อย่าไปซีเรียส นะครับ กับข้าวมื้อนี้ เนาะ ก็ ประจม นะดู เผ็ดๆครับแต่ต้องทนกินนะครับ กินตามภาษาคนจนนะ เนี่ย พอจมก็หมดพริกก็หมด เกลี้ยงเลย